สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับในเกม Cooking Simulator นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นการจำลองให้เราเป็นเชฟนะครับทำอาหารนะครับ จะมีพวกเครื่องดื่มนะครับที่ให้เราทำนะครับ พวกกาแฟนะครับ อาหารคาวก็มีนะครับ ของหวานพวกเบเกอรี่ก็มีให้เราทำนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องก็ทอมนะครับเจอป้ายนะครับ ป้ายร้านอาหารนะครับ ก็เลยจะเข้าไปถามนะครับ
สวัสดีครับ พอดีผมอ่านป้ายข้างนอกครับ มีคนเช่าร้านอาหารคุณหรือยังครับ
โอ้ ยังว่างอยู่เลย
เยี่ยมเลย ผมชื่อทอมนะครับ ต้องการจะเช่ามัน
แล้วนายมีประสบการณ์ทำร้านอาหารหรือเปล่า
โอ้ ผมนี่มืออาชีพเลยครับ เคยทำร้านอาหารมาหลายร้านมากครับ
ทอมนี่มันก็ขี้โม้เหมือนกันนะครับ
ก็ได้ ก็ได้
แล้วคุณคิดค่าเช่ายังไงครับ
700 เซนต์ต่อวันแล้วกัน
อืม
3 วันแรกฉันลด 50% ให้นายเลยแล้วกัน
มันก็พอยอมรับได้นะครับ แต่ผมก็อยากเริ่มเปิดร้านให้เร็วที่สุด
นายเปิดร้านตอนนี้ได้เลย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับ นี่ก็จะมีเมนูให้เราดูด้านบนนะครับ เบื้องต้นเขาก็จะสอนวิธีการเล่นให้เรานะครับ สอนวิธีชงกาแฟนะครับ คาปูชิโน่ coffee นะครับ ขวามือของเราก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดปุ่มจับนะครับ จับอุปกรณ์สิ่งของนะครับ ด้านบนก็จะบอกเรานะครับว่าต้องใส่อะไรนะครับ นี่เขาก็จะให้เราใส่น้ำตาลนะครับ ต่อไปก็จะให้เราใส่นมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนมผงเหรอ แล้วก็ใส่นมผงเข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเลยนะครับ อ๋อ เสร็จแล้วก็เทใส่แก้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม ก็เดินนะครับ เดินไปเสิร์ฟนะครับ วางลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับคาปูชิโน่ coffee มาดูนะครับ ได้ไป 5 ดาวเลยนะครับ แล้วก็ได้มา 450 เซนนะครับ มาก็จะเป็นอเมริกาโน่นะครับ coffee เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกก็ต้องใส่กาแฟเข้าไปก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นน้ำนะครับ กดเริ่มทำงานได้เลยครับ แล้วก็รอเวลา ติ๊กตอก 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 ติ๊ง เอาไปเทใส่แก้วนะครับ ว่าแต่แก้วอยู่ไหนครับ ผมหาไม่เจอครับ หาแก้วไม่เจอนะครับ <laughs> หนูเดินหาทั่วนะครับ มันอยู่นี่นี่เองนะครับ ผมต้องเทิร์นกลับมาครับ ต้องหันหลังกลับมานะครับ ค่อยจะเจอแก้วนะครับ เราก็จัดการเทใส่แก้วเลยนะครับ อเมริกาโน่นะครับ อ่านถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับ แต่ลิ้นผมรัวแล้วนะครับ กดที่ปุ่มเลยครับ วางเสิร์ฟ โอ้โหหรูหรามากครับ ด้านใน มาดูนะครับว่าจะได้กี่ดาวนะครับ เพราะว่าเสียเวลาตรงที่หาแก้วนะครับ โอ้ได้มา2ดาวนะครับ เมนูต่อมานะครับ อ่านออกแต่ไข่นะครับ เราไปเริ่มทำนะครับ จับที่ถาดครับผม เราวางที่เตานะครับ เปิดแก๊ส พอติดแล้วก็มาเอาเนยนะครับ ไปใส่ในกระทะนะครับ วางลงไปเลยครับ แล้วก็มาตอกไข่นะครับ ทุบใส่ถ้วยแล้วก็ให้มันแตกนะครับ 3 ฟองครับ แล้วก็จับตะหลิวมาคนๆๆนะครับ คนได้ที่แล้วก็ <coughs> เอาลงไปในกระทะนะครับ ขอโทษทีนะครับ แต่ก็จับตะหลิว คนไปคนมาอย่างเงี้ยครับ น่าทานมากเลยนะครับเนี่ย เหลืองหอมกลิ่นออกมาทะลุโทรศัพท์เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาใส่จานนะครับ ใส่เกลือ ลงไป โอ้โห เค็มน่าดู แล้วก็พริกไทยดำนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ มาดูกันว่าเราจะได้กี่ดาวนะครับ ได้มา2ดาวนะครับ กับ 420 เซน เมนูต่อมานะครับ ชีสออมเล็ตนะครับ จับกระทะไปวางไว้บนเตาเปิดแก๊ส แล้วก็ใส่เนยลงไปครับ ใส่พริกนะครับในไข่ แล้วก็ มะเขือเทศ ใส่เกลือ แล้วก็พริกไทยดำเล็กน้อย จับตะหลิวขึ้นมาคนๆๆนะครับ ให้ไข่มันแตกจากกันนะครับ แล้วก็จะเอาไปเทใส่ในกระทะนะครับ ดูอย่างนี้ก็ง่ายนะครับ แต่ เวลาทำจริงๆก็ยากนะครับ ใส่ชีสลงไปนะครับ โอ้โห เหลืองน่าทานมากเลยนะครับ เรียบร้อยเราก็เอาใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ มาดูนะครับว่า ชีสออมเล็ตเราจะได้กี่ดาวนะครับ ตึงตึงตึงโอ้ได้มา2ดาวนะครับ กับ 430 เซนนะครับ ดูที่เมนูต่อมานะครับ เป็นของหวานบ้างนะครับ ก็สตรอเบอรี่เชคนะครับ เริ่มแรกเลยแล้วก็เปิดตู้เย็นนะครับ เอาสตรอเบอรี่ออกมาแล้วก็เทใส่เครื่องปั่นนะครับ ตามด้วยน้ำแข็ง ต้องเปิดฟิตออกก่อนนะครับ เอาน้ำแข็งออกมานะครับ เทลงไปเลย แล้วก็นมนะครับ นมสด เทลงไปใส่น้ำตาลเล็กน้อย มันจะได้เพิ่มความหอมนะครับ กดที่เครื่องปั่นได้เลยครับ นี้ใช้เวลา10วินะครับ นานนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปเทใส่แก้วนะครับ ตกแต่งด้วยวิปครีมนะครับ เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ มาดูว่าเราจะได้กี่ดาวนะครับ เมนูของหวานแรกของเรานะครับ สตรอเบอรี่เชคนะครับ ได้มา2ดาวกับอีก520 เซนนะครับ ของหวานอีกต่อมาก็คือ Royal Chocolate Cake นะครับ เริ่มกันด้วยการที่นำถาดมานะครับ เอาไปน่าจะผสมแป้งก่อนครับ วางลงนะครับ ใช้ผงโกโก้นะครับ เทลงไปครับ ตามด้วยผงฟูนะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ ไข่ตามไป ขาดไม่ได้ก็คือนมนะครับ ที่สำคัญก็แต่งกลิ่นวานิลานะครับ แล้วก็คนๆๆนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันแล้วก็เนียน แล้วก็เทใส่ถาดเอาไปอบครับผม สีสันน่ากินนะครับเนี่ย ดูนี่นะครับ ใส่เครื่องอบไปเลยนะครับ อบไป5วินาทีนะครับ พอได้เนื้อขนมฟูเด้งแล้วเราก็ต้องเอาไปตกแต่งหน้านะครับ ด้วยวิปครีม ในเกมมันง่ายนะครับ ชีวิตจริงผมยังไม่เคยทำขนม พวกของหวานอย่างนี้สำเร็จเลยนะครับ ส่วนมากจะทำเป็นอาหารคาวมากกว่านะครับ แต่ในเกมมันก็เล่นง่ายนะครับ แล้วเราไปดูครับว่า Royal Chocolate Cake ของเราจะได้กี่ดาวนะครับ สีสันน่ากินมากเลยนะครับเนี่ย ขนาดผมเป็นคนทำเองผมก็ยังอยากลองชิมเลยนะครับ ได้มา2ดาวเหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม750เซนครับผม